เปิดมาหน้าสองร้อย แผ่ส่วนบุญอปฏิทานคาถา แปลสักหน่อยก็ได้เนาะ หน้าสองร้อยสิบเอ็ด สองหนึ่งหนึ่ง อันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภานามาเส เชิญเถิดเราทั้งหลายจงกล่าวคาถาแผ่ส่วนบุญเถิดยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิงเทพยดาทั้งหลายเหล่าใด มีปกติอยู่ในวิหารสิงสถิตที่เรือนพระสถูปที่เรือนโพในที่นั้นนั้นตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดเร เทพยดาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้อันเราทั้งหลายบูชาแล้วด้วยธรรมทานขอจงทำซึ่งความสวัสดีความเจริญในมณฑลวิหารนี้เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกาพระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเถระก็ดีที่เป็นปานกลางก็ดีที่เป็นผู้บวชใหม่ก็ดีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่เป็นทานาธิบดีพร้อมด้วยอารามิกชนก็ดีคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชนทั้งหลายเหล่าใด ที่เป็นชาวบ้านก็ดีที่เป็นชาวต่างประเทศก็ดีที่เป็นชาวนิคมก็ดีที่เป็นอิสระเป็นใหญ่ก็ดีขอชนทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีสุขเถิดชราผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดจากครันก็ดีที่เกิดจากฟองไข่ก็ดีที่เกิดในเท่าไข่ก็ดีที่เกิดขึ้นโตทีเดียวก็ดี นิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขาสกโรนตุสังขยังสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้อาศัยซึ่งธรรมอันประเสริฐเป็นนิยานิกธรรมประกอบในอันนำผู้ปฏิบัติให้ออกไปจากสังสารทุกข์จงกระทำซึ่งความสิ้นไปพร้อมแห่งทุกข์เถิดทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจปุคลา ขอธรรมของสัตบุรุษทั้งหลายตั้งอยู่นานขอบุคคลทั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งธรรมจงดำรงอยู่นาน โคโหตุสมาโควะอัฏฐายะจะหิตายะจาขอพระสงฆ์จงมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันในอันธรรมซึ่งประโยชน์และสิ่งอันเกื้อกูลเถิดอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน ขอพระธรรมจงรักษาไว้ซึ่งเราทั้งหลายแล้วจงรักษาไว้ซึ่งบุคคลผู้ประพฤติซึ่งธรรมแม้ทั้งปวงวุทิงสัมปาปุเนยยามาธัมเมอริยปเวทิเต ขอเราทั้งหลายพึงถึงพร้อมซึ่งความเจริญในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศไว้แล้วปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ ขอฝนทั้งหลายจงหลั่งลงตกต้องตามฤดูกาลวุธิภาวายาสัตตานังสามิทังเนตุเมธานิงขอฝนจงนำความสำเร็จมาสู่พื้นปฐพีเพื่อความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลายมาตาปิตาจะอัตรัชชังนิจจังรักขันติปุตตะกังมารดาและบิดาย่อมรักษาบุตรที่เกิดในตนเป็นนิจฉันใด เอวังธัมเมนราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาขอพระราชาจงปกครองประชาชนโดยชอบธรรมในการทุกเมื่อฉันนั้นตลอดกาลเทอญ จบทำวัดเช้าแค่นี้
สมาทานศีลกันค่ะ ขอโอกาสพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรณีนะสหปัญจอัฏฐ สีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจอัฏฐาสีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจอัฏฐาสีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังปริปุณณัง
อามะ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ศีลแปดอภรมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อภมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ศีลห้ากาเมสุปิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พร้อมกันมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ศีลห้าจบลงเพียงเท่านี้ต่อไปเป็นศีลแปด วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาและโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตาวาทิตวิสุขทัสนะมาราคันทวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจคีตวาทิตวิสุกทัสนะมาราคันธาวิเลปนาธารณะมันธนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ถวายทานกันนะคะ กล่าวนโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอตานิ มะยังพันเต กัมมันจะ กัมมะพรัญจะ สัทธาหิตวา สังสารวัตตะทุกขโต โมจนาถายะ นิพพานัสสะ สัจจิกรณถายะ สังฆสะ สัมมุขเขปัญจศีลัง สมาธิยิตวา อิมานิ ปิณฑปาตะ ผาธนียะ โภชนียานิ สังฆสะ เทมะ อิทังโน ปุญญัง นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ อิทัง ปุญญปติง มาตาปิตุ อาจาริยะ อายิกะ อายิกา ยาติมิตานัง เสสสตานันจะ เทมะ สัพเพปิ เตอิมัง ปุญญปติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย เชื่อกรรมและผลของกรรม สมาทานศีลห้าศีลแปด ต่อหน้าพระสงฆ์แล้ว ขอถวายบิณฑบาต ทั้งข้าวทั้งหวาน และของใช้อันควรเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ เพื่อความพ้นจากทุกข์ ในวัฏสงสาร เพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพาน ขอบุญนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นปัจจัย แก่พระนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญนี้ ให้แก่มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ
สาธุสาธุสาธุ สังฆทานที่โยมได้ถวายมาแต่พระภิกษุสงฆ์อาตมาขอสมมุติตนเป็นผู้แจกภัตขอแบ่งดังนี้ส่วนที่หนึ่งย่อมตกแก่พระเถระส่วนที่เหลือตกแก่พระอนุเถระ ที่เหลือนอกนั้นญาติโยมทั้งหลายมีแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาบริโภคได้ตามสบายเถิด กราบขอ โอกาสกราบถวายความเคารพพระเถระ กับผมจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในช่วงเช้านี้นะครับ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระก่อนวัน วิสาขบูรณมี อาทิตย์หน้าเนาะ โอ้ ปีนี้ก็ น่าจะมา ช้าหรือเปล่าเพราะว่ามีเดือนแปดสองหน ก็ มีอะไรหลายอย่างที่อาตมาจะนำมาเล่าให้ฟังเพราะว่า ชาวพุทธทั้งหลายเราคงจะเข้าใจดีแล้วว่า วันพระที่จะมาถึงน่ะเป็นวันที่เราควรระลึกนึกถึง คุณของพระศาสดา อาตมาจะอ่านพระบาลีให้พอเป็นเครื่องกำหนด ย่อๆเพียงดังนี้นะโยมนะ ลองฟังพระบาลีไปก่อนเนาะ นี่อยู่ในเอกปุคละปาลีนะ เอกบุคโลภิกขเวโลเกอุปัชชมโนอุปัชชติพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะอัฏฐายะหิตายะสุขายะ อนาปติวะ ขออภัยเทวมนุสสานังกัตตโมเอกปุคโรตถาคโตอรหังสัมมาสัมพุทโธ อายังโคภิกขเวเอกปุคโรโลเกอุปัชชมโนอุปัชชติพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะอัฏฐายะหิตายะสุขายะเทวมนุสสานันติ อ่าเดินมาดูคำแปลเอกบุคคลบาลีนะ ท่านกล่าวว่าท่านแปลว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้เอกเมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่ออรรถประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมนุษย์ผู้เอกเป็นไฉนคือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูกราภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้เอกนี้แลเมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่ออนุเคราะห์โลกเพื่ออรรถประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะโยม ฉะนั้น วันสำคัญสำคัญที่จะมาถึงน่ะเราควรจะระลึกนึกถึง ดังปรากฏอยู่ใน การระลึกอยู่หกอย่างนะโยมเคยได้ยินอยู่แล้วมั้ง การระลึกที่ยอดเยี่ยมนะ หรือการ มันจะอยู่ในข้อที่หกอนุสตานุจริยะ การระลึกนึกถึง พระผู้มีพระภาคหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน่ะเป็นการระลึกจากแบบยอดเยี่ยมที่สุดเลย ไม่มีอะไรที่จะระลึกได้ยอดเยี่ยมกว่านี้นะ แต่ที่จริงข้อที่หนึ่งท่านก็ไล่มาก่อนเนาะว่าทัศนานุตริยะ การเห็นที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สวนานุตริยะ การสดับตับฟังใดไม่ยอดเยี่ยมเท่ากับการสดับตับฟังพระธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อ่า แล้วก็ลาภานุจริยะ ลาภาคือการได้ลาภ ลาภในที่นี้หมายถึงศรัทธา การได้ศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็เป็นการได้ลาภที่ยอดเยี่ยมที่สุด ปริจาคานุจริยะ การได้บำรุงอุปถากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ยคือการได้บำรุงได้อุปถากที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก อันนี้เราก็ มีข้อที่อาตมาได้ยกขึ้นกล่าวแล้วว่าการระลึกนี่แหละ อันนั้นการที่เราได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ดีนะถ้าได้เห็น สิ่งต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์เครื่องปรากฏเช่นพระเจดีย์ก็ดีต้นโพก็ดี อันนี้ก็เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช่วงก่อน นะอาตมาได้มีโอกาสไป สักการะสถานที่สำคัญสำคัญ ทาง ประเทศศรีลังกา ก็จะนำบางเรื่องที่บางอย่างก็ไม่ปรากฏในหลักฐานมาให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังกัน ทำให้เราเกิดศรัทธาปิติมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เมื่อวานเมื่อคืนก่อน จะมา แสดงธรรมช่วงเช้านี้ก็ได้ค้นหลายเรื่องก็ได้ ได้ความ ได้ความซาบซึ้งปิติมากขึ้นไปกว่าที่เราเคยคิดไว้ คือหลักฐานที่เราเคยได้ศึกษามาต่างๆคือหมายถึงพระนะ พระก็จะส่วนใหญ่ก็จะศึกษามาในพระไตรปิฎกอรรถกถาอย่างเงี้ย นั้นในอรรถกถาก็คือคำขยายความพระพุทธเจ้าแล้วก็คือเป็นเรื่องราวของพระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านได้รวบรวมมา มีพระอานนท์เป็นต้น ก็แต่ว่าพระอานนท์เราจะรู้อยู่ในชมพูทวีปในสมัยพุทธกาล อันนี้เราก็เข้าใจกันอยู่บ้างแล้ว ส่วนอรรถกถาที่ท่านได้ไปแปลมาจากสิงหลภาษาเป็นมคธภาษาเนี่ยอันนี้แหละที่ พิสูจน์ ในภายหลังได้ได้ได้มีโอกาสได้ศึกษา นี่เราก็ยกยอดความดีให้พุทธพุทธโฆษาจารย์ เพราะนั้นอรรถกถาที่พระส่วนใหญ่ได้ทราบเรื่องราวประวัติต่างๆเนี่ยมันก็มาจาก ประวัติอยู่ในคัมภีร์ต่างๆที่พระอรหันต์ทั้งหลายท่านรวบรวมมา อย่างเช่น คัมภีร์มหาวงศ์เป็นเรื่องลำดับของพระราชาความเป็นไปในประเทศ และความเป็นไปในศาสนาในประเทศศรีลังกา ทีประวงศ์ประวัติของเกาะนั่นแหละทีปะก็แปลว่าเกาะ อันนี้เป็นต้นก็กล่าวถึงประวัติของการที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ประเทศศรีลังกาสามครั้ง แต่ถ้าเราจะนับจริงๆอะสี่ครั้งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ แล้วก็ในมีหลักฐานอยู่ในพระวินัยปิฎกอยู่ในคัมภีร์ มหาวิภังค์ อันนี้ก็เป็นการ อธิบายเรื่องเดียวกันนะโยมนะฉะนั้นยิ่งอ่านยิ่งเกิดความประทับใจยิ่งไปเห็นสถานที่เนี่ยเราจึงรู้ว่าการที่ได้สักการะบูชานะหรือบางทีก็เรียกว่าถูปารหะบุคคล การ บุคคลผู้ควรบูชาบุคคลที่ควรแต่การกราบไหว้ อันนี้ถ้าในพุทธกาลคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ในหลังพุทธกาลน่ะการได้กราบไหว้พระเจดีย์คือคือถูปารหะนี่แหละ อย่างหนึ่งคือการกราบไหว้เพราะนั้นถ้าเราไปสถานที่สำคัญสำคัญเหล่านี้จะได้เจริญพุทธานุสติอย่างยอดเยี่ยมเลย คือเราไปเจริญพุทธานุสติอนุสตานุ จริยะนี่แหละ อนุสตานุจริยะคือการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วก็ได้ทราบเรื่องเรื่องราวในในก่อนที่พุทธเจ้าจะเสด็จมาประเทศศรีลังกานะอาตมาไปค้นในหลักฐานแล้ว สงสัยอยู่นานเหมือนกันนะว่าพุทธเจ้าเสด็จ เสด็จไปที่ ลังกาทวีปหรือมันดทวีปหรือวรทวีปโอชทวีปชื่อมีหลายชื่อนะ เอ่อถ้าในชื่อปัจจุบันก็ลังกาทวีปแต่สมัยพุทธเจ้าองค์พระองค์ก่อนๆนะพระองค์ก่อนๆคือในภัทรกัปเนี่ยก็มีพุทธเจ้าเสด็จไปแล้วตามหลักฐานทั้งสามพระองค์ พุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่ปรินิพพานไปแล้วก็เสด็จไปที่ที่เก่าที่เดิมมาแหละ อันนี้อาตมาก็จะมาย้อนให้ฟังว่า สงสัยมานานแล้วเหมือนกันว่าทำไมพุทธเจ้า เอ่อพุทธเจ้าเสด็จไปตอนไหนเนาะไม่ไม่กล่าวในหลักฐานเลยอ๋อไปเจอหลักฐานจริงๆ ในคัมภีร์ทีปวงศ์ ท่านกล่าวว่าหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง ทรงพิจารณาปัจจัยการนะนะในปัจฉิมปัจฉิมยาม ถ้าเราก็รู้กันแล้วใช่ไหมว่าในปฐมยามพระพุทธเจ้าได้วิชาที่ที่หนึ่งคือบุพเพนิวาสานุสติญาณวิชาที่สองคือจุตูปปาตญาณและวิชาที่สามคืออาสวัคยญาณ หลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้วพิจารณาการ ปัจจัยการต่างๆบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในช่วงสัปดาห์แรกนี่แหละที่ พรหมทั้งหลายก็มีความสงสัยว่า เออความเป็นพระสัมพุทธของพระพุทธเจ้าเนี่ยยังไม่สิ้นสุดหรืออะไรเนาะ เออเหมือนพระองค์จะนั่งพิจารณาอะไรสักอย่างเนี่ยนะ อ่าก็เลยเข้าใจตามในคัมภีร์นี่แหละโยมฟังไว้เนาะท่านบอกว่าพระองค์ทรงตรวจดูสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยพระมหากรุณาธิญาณ คือกำหนดดูสัตว์ต่างๆที่มีกิเลสน้อยกิเลสมากกำหนดสถานที่ที่เราจะไป เอ่อ ไปวางพระศาสนาคือเหมือนกับว่ากำหนด ถิ่นที่พระองค์จะแผ่พระศาสนาสืบต่อไป ก็คือขนาดนั้นพระองค์ไม่ใช่แต่คิดโปรดสัตว์อย่างเดียวพระองค์คิดเผื่อนะโยมนะเผื่อว่าศาสนาเมื่อจะเสื่อมขึ้น ก็ จะจะไปเจริญตั้งมั่นที่ไหนพระองค์ก็คิดถึงที่ศรีลังกาหรือลังกาทวีปนี่แหละ นี่แหละช่วงนี้ก็มีในปรากฏในหลักฐานชัดเจนเลยหลังจากนั้นมาพระองค์ถึง มา พิจารณานิมิสเจดีย์ใช่ไหมที่ว่าพระองค์ยืนเพ่งมองต้นโพคือต้น ต้นโพธิบัลลังก์อะสัตตคันตพฤกษ์หรืออะไรประมาณนี้นะ อันนั้น หลังจากนั้นเจ็ดสัปดาห์เอาง่ายนี่กันนะสัปดาห์ที่หนึ่งพระองค์ทรงพิจารณา รัตนะ อมิสเจดีย์ รัตนคระเจดีย์ แล้วก็ไปที่ต้นไม้อีกสองสามต้นนะอัจฉปาลนิโคตราชายตนะเป็นต้น แล้วหลังจากนั้นนะตามหลักฐานพุทธกิจใช่ไหมโยม พุทธกิจคือพุทธเจ้าทรงกระทำพุทธกิจในพรรษาแรกที่ไหน ก็คือในพรรษาแรกพระองค์ก็โปรดปัญจวัคคีย์อันนี้จะลำดับให้แบบประมวลมาเลยนะโยมนะเพื่อเราจะได้รู้ว่าวันวิสาขะเนี่ยที่พระองค์ทรงตรัสรู้นะนะทรงทำอะไรหลังจากที่ตรัสรู้เพราะวันวิสาขะคือเป็นวันที่พระองค์ทรงตรัสรู้ตรัสสูติตรัสรู้ปรินิพพานใช่ไหมที่เราทราบกันแล้วนะ หลังจากนั้นพระองค์ก็ไปโปรดปัญจวัคคีย์โปรดพระยัสสะพร้อมพร้อมทั้งบริวารอีกห้าสิบ ห้าสิบกว่า แล้วโปรดพวกภัททวัคคีย์อีก หลังจากนั้นก็ไปโปรดชฎิลอีกสามพี่น้อง นะ หลังจากนั้นท่านบอกตามหลักฐานว่าปลายพรรษาที่หนึ่งนะโยม ปลายพรรษาที่หนึ่งพระพระพุทธเจ้าอ่ะ หลังจากพระองค์ทรงตรัสรู้แล้วเก้าเดือนโยม ตามหลักฐานในทีปวงกล่าวว่าเก้าเดือนพระองค์เสด็จไปประเทศศรีลังกาหรือลังกาทวีปนี่แหละ แล้วก็ ทรงไปครั้งแรกก็ไป กำจัดคือ ทำให้พวกอมนุษย์ทั้งหลายน่ะ ปราศจาก ถิ่นตรงนั้นคือย้ายจากย้ายเขาอยู่ตรงนั้นไปอีกเกาะหนึ่งพูดง่ายๆนะอันนี้ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็หลังจากนั้นอีกห้าพรรษา ก็เสด็จไปโปรดพวกนาคลุงหลานทะเลาะกัน นะอันนี้อยู่ตอนเหนือของประเทศศรีลังกา อาตมาก็ไปแล้ว นะ แล้วก็ครั้งที่สามนี่แหละ ที่วัดกัลยาณี ถ้าใครไปศรีลังกาจะมีทัวร์ที่เขาไปลงที่วัดกัลยาณี ในที่นั่นก็ปรากฏหลักฐาน แล้วพระก็ยังเล่าเรื่องบางเรื่องที่เราไม่ได้ยินในในหลักฐานในคัมภีร์ด้วยเหมือนกัน ที่วัดกัลยาณีเนี่ยก็พระองค์ทรงไป รับคำเทศนาของพญานาคอัคระเนี่ยเพราะเขานิมนต์ พระพุทธเจ้าเสด็จมาครั้งนี้คือครั้งนั้นนะนะพระพุทธเจ้าเสด็จมาพร้อมทั้งพระอัครสาวกโยม พร้อมทั้งภิกษุห้าร้อยรูปเสด็จมาทางอากาศ เสด็จลงไปที่เจติยบรรพตหรือมหิตเล สถานที่ที่เดียวกันกับที่พระมินทะมาทางอากาศไปโปรดพระเจ้าเทวานามยติสะที่นี่แหละ แต่พระองค์เสด็จตรงนั้นแล้วก็มาโปรดพญานาคอัครราชนี่แหละที่วัด กัลยาณี ที่ในวัดเขามีเจดีย์ด้วยนะตรงนั้นแหละเขาบอก องศาลิปดาอยู่ตรงนั้นพอดิบพอดีเลย พร้อมทั้งภิกษุห้าร้อยก็คงจะเต็มวัดพอดีแล้วก็มีวิหารหลังเก่า อาตมาไปเนี่ย ทุกที่นี้ไม่มีทหารเฝ้าที่นั่นมีทหารนะเพราะ คล้ายๆเหมือนเป็นสมบัติของชาติเลย พระเจ้าถิ่นก็ ให้ให้คำอธิบายเพิ่มเติมว่าพุทธเจ้าเสด็จมาตรงที่ท่าน้ำไม่รู้ไปทำภัตกิจ ไปทำกิจอะไร แล้วก็เสด็จมาฉันภัตตาหารข้างบนนะเขารู้ถึงขนาดนั้นเลยนะโยมนะ อ่า อันนั้นเราก็เลยลำดับเรื่องถูกแล้วว่าอ๋อพระพุทธเจ้าทรงคิดตั้งแต่หลังจากตรัสรู้แล้วใหม่พัก อ่า คือตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยเพราะสัปดาห์แรกพระองค์ไม่ได้ทรงลุกจากบัลลังก์นะ ไม่ได้ทรงลุกจากบัลลังก์เลยก็ทรงเพ่งมองสัตว์โลกทั้งหลายมองความเสื่อมความเจริญแล้วก็จะไปโปรดใครประมาณนี้แหละโยม อ่าแล้วก็ใน พรรษาสุดท้าย ในพรรษาสุดท้ายที่พระองค์ จะปรินิพพาน ทรง ทรงสำเร็จสีหไสยาสน์คือคือการการลงนอนครั้งสุดท้ายเนี่ยโยม อ่าการลงนอนครั้งสุดท้ายพระองค์ก็ทรงทำกิจต่างๆที่พระองค์ทรงจะกระทำนะอย่างที่เรารู้กันหนึ่งก็คือ ไปโปรดปัจฉิมสาวกคือสุภัทสุภัททะใช่ไหม นะที่พระองค์เสด็จไปตั้งไกลเป็นร้อยๆกิโลนะถ้าเราไปอินเดียจะรู้ว่า จากที่พระองค์เสด็จไปถึงปลายทางอ่ะ อ่าที่ เมืองกุสินาราตรงนั้นนั่นแหละใช้เวลานานเสด็จด้วยพระบาทเปล่าด้วยซ้ำไปไปโปรดสุภัททะ แล้วก็ เปิดโอกาสให้ภิกษุทั้งหลายถาม ข้อธรรมที่ยังค้างคาอยู่ในใจ แล้วก็วาง อ่าให้ลงพรหมทัณฑ์พระชนะใช่ไหมอันนี้ชาวพุทธเราต้องรู้อย่างนี้นะเออตรงนี้ไม่ได้กล่าวบอกว่าพระองค์ทรง คิดอะไรต่อจากนั้นแต่หลักฐาน หลักฐานมีชัดเลยโยมนะอันนี้ก็ได้โอกาสก็มาเล่าให้ฟังพอเพิ่งได้อารมณ์มาไม่นานนะเราก็ไปสถานที่ศรีลังกาก็ไปเก็บเรื่องราวบางหลักบางอย่างที่เราได้ศึกษามา ในขณะนั้นน่ะพระองค์ทรงอธิษฐานอยู่ห้าข้อ คือพระอรหันต์บางรูปบางรูปก็ไม่ทำนะโยมนะ คือคือนิพพานก็นิพพานเลยไม่ได้แบบจะกระทำอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรไว้ก่อน อย่างที่เราเคยได้ยินว่าพระอานนท์ก่อนที่ท่านจะปรินิพพานน่ะ ท่านก็ทำ อธิษฐานจิตให้พระธาตุของท่านตกไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำใช่ไหมส่วนหนึ่งให้กับพระญาติส่วนหนึ่งให้กับ ฝั่งนู้นคือเขาว่าแย่งน้ำกันน่ะ